สังเกต
ฮะ <laughs> โย่ ผมชอบจังเลยจุด spawn เนี่ย ระเบิด
จะไปอีกแล้วพี่จะจอยเคสยังไงวะเนี่ย
โอ้ผมขอ อ่าพี่รอไปก่อนนะพี่นะ
อ่ะได้ได้ได้
<laughs> สักครู่สักครู่ผม hardpoint อยู่
ไม่เป็นไรไปไป ได้เลย
ผมมาลอง map ใหม่ได้ชูเทา
เอ้ามีเน็ตใหม่ด้วยอ่ะ
ของของ multiplayer พี่
อ๋ออ๋อ
โอ้ปืนทองมาเลย ดีจ้า แสงเลเซอร์เขียวๆของใครวะ จ้า เฮ้ย ตกใจ มีคนปาแก๊สมา jump scare แก๊ส jump scare
เอฟ อันนั้นแค่แก๊สนะเมื่อวานแม่ง วิ่งเข้าตึกไปแม่งคนอยู่ข้างๆตกใจคิดว่าเกมผี
อ้อ แก๊ส <laughs> jump scare
jump scare แบบสะดุ้งเฮือกเลย
ตกใจหมดเลยฮะ
ตกใจหมดเลยยาย
โดนไป สวัสดีครับ
แหม
โอ้ย อ่าเจ็บด้วย
อ่ะมันต้อง edit
ไม่มีเข้า ไม่มีก็บ้าแล้วหลอกกันนี่หว่า <laughs> ตกใจ ทำไมตกใจมันเลย
ใจมันเลยไง
ตกใจมันเลยไง <laughs> ผมลืมปิด Facebook
อ่ะ เอ๊ะ โอ้
งั้นก็ปล่อยให้ดังไปอย่างนี้กัน <laughs> ไม่เป็นไร ขี้เกียจปิดโอ้เชิด
ดึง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 
อ้า
ดึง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 
ดังทั้งวันอะ <laughs> บอกเลย
ดังรัวๆใช่ไหมดึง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 
โอ้แฟด แม่จ๋าแฟด อ้าวอ้าว เดี๋ยว
อ๋ออันนี้ต้องเล่น จนหมดถึงจะได้ตัวนี้
เพื่อนลุกขึ้นมาเพื่อน jump scare jump scare
Jump scare สวัสดีเทนตื่นแล้วเหรอ
โอ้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 พี่ชายพี่ชายขอโทษครับขอโทษ โอ้โห
ตายตายตาย
รอดรอดยังรอดอยู่
ได้ได้ได้
Dumb ways to die
ได้เหรอ
อืมโอ้โห โอ้ มั่นใจใน quick fix มากเกินไป
อะไรเหรอ
What the fuck
What?
ทำไมช่วงนี้คนปืนทองกันเยอะจังเลย โอ้ no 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 no
เออปืนทองเยอะเยอะพี่เห็นเยอะ
เล่นเก็บกันเป็นว่าเล่นเลยพวกนี้
สงสัยน่าจะเก็บตั้งแต่เมา
มันเก็บง่ายพี่ภาคมันไม่ได้เหมือนภาคก่อน
ใช่
ผมไม่อยากเก็บอะไรผมเลยช่างมันมัน
เนี่ยโอ้ย skin ปืนก็เท่านั้น
เออโอ้ <laughs> ไม่ใช่สาย cosmetic อะ ไม่มี skin ก็ยิงคมได้โคตร
พี่พี่ พี่สายฟรีเล่นได้ทุกอย่าง มีอะไรเล่นก็คือเล่น
เฮ้ย พี่ผมอะพี่ผม <laughs>
เออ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  โอ้ เออ พี เอ เอส พี อ้าวอย่างสวย
มีคนมาตรงนี้ อันนี้ อ้อ
นี่ ชอบเล่นเครื่องเหรอ
<laughs> ชอบโดดมาแล้วอุ้ยอย่าอุ้ยสไนด์
<laughs>
ยิงมาอะไรจริงๆเลย เสร็จเล่นได้พักเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ค้างไม่หลุดเหรอ
ไม่
เอ๊ะ
ไม่เหรอ
มันไม่เหมือน Modern Warfare อะมันเล่นได้
คือกันเนี้ยกันเนี้ยเนี่ยก็
ใช่ไหม
Modern Warfare
ไม่มันไม่เหมือนของสองพันสิบเก้าอ่ะ
มันมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนอันนั้นไงถ้าถ้าอันนั้นอะ
เออน่าลองน่าลองของ
คุณ Vanguard กับอันเนี้ยเล่นได้
อืม ที่พี่
คืออะไรเขาเขา
บอก
optimize เวอร์ชันเวอร์ชันระยะดีกว่าของ multiplayer เลยใช่ เพราะว่าของ multiplayer ยังมี bug อยู่เลย
ไอ้เนี่ยมีบั๊กนะแต่ความรู้สึกพี่พี่เล่นลื่นกว่าเล่นไอ้อันนั้นอ่ะ
เฮ้ยดีเว้ย
อันนั้นนั้นอันนั้นพี่เล่นแล้วกระตุกแล้วค้างอะ
อ๋อ
ผมจะลบพอ
ครบแล้วใช่ไหม
เออ
มาเล่น ดี เอ็ม ซี อ่ะ
เออ
ดี เอ็ม ซี ใช้ได้แต่แต่แต่ต้องทำความเข้าใจกับอีนิดนึงอะ
เหนื่อยเหรอ
ของ ดี เอ็ม แซ อะโอ้ยอาแฟดอา
กลับไอ้ค่ะ
คนมันก็ขี้เหร่ว่ะ
โอ้โหลูกซอง
หาอะไรกิน
number fifteen เฮ้ยไม่โดนอ่ะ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  ว่ะอ่ะอ่ะ
เซนเบลอะไรวะเมื่อวานพี่เห็นเซนเล่นอยู่
ฮะ
เมื่อวานพี่เห็นเซนเล่นอยู่
เบอร์สองไหมผมเล่นแป๊บเดียวแป๊บเดียวเราไปนอน
อ๋อ
โย
ของพี่มันโซเชียลมันเปิดไม่ได้มันยังบั๊กอยู่
โอ๊บ เอ้า โหคุณมั่นใจในสตันมากเลยอะโดดมาหาผมเนี่ย ว้า
พี่ขยันเล่นสไน ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
<laughs> อาจจะจริงนะพี่
ปืนสไนแม่งเวล ปืนสไนพี่เวลนี่จะสูงกว่าปืนอื่นเยอะเลยเนี่ย
เฮ้ยหน้ามืดแล้ว reload แป๊บนึง ฮัลโหล
หน้ามืดตาลาย
ทำไมเขาชอบหนีกันอะ
หาย
<laughs> ออกมาประทัดหนึ่งหนึ่งกันดิ ไม่ชอบกันเหรอ ครับข้างๆ
เรื่องนี้สึกกินข้าวอยู่
โอ้ยิงยิงได้อีก
ยังไม่รู้สึก
โอ้ hardpoint โคตรนานเลย hardpoint โอ้ควัน เอ้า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  โอ้ stun ผมโดน stun แล้วโดนปิดฮัทแล้วไม่รู้ว่าใครศัตรูไหนเพื่อน ออกมา อ้อ <laughs> ออกมาแล้วออกมาเป็นกระสุน เฮ้ยได้เลยเว้ย wallbang อ้าวไม่ใช่ดีกว่า Impact ไม่ใช่ Impact อ่า Semtex I'm throwing Semtex เฮ้ย เข้าซ้ายคนเดียว
ว่า ว่าแล้ว
อีกไม่กี่ point เองนิดเดียวนิดเดียว
สายแลนมาอีกแล้ว
นิดเดียว
พี่อีกแล้ว เออ เซนเสียงพี่หายกระตุกยัง
ก็ไม่กระตุก
เออเมื่อกี้มัน
เออแต่กระตุกแล้ว
ติดขอบแดง
อ๋อ
แบบ
เฮ้ยยิงได้ไงอะ
แป๊บแป๊บแป๊บพี่ว่าสายแลนแม่งแปลกๆละ
พี่นัทเราก็สายแลนด์มีจริง
อ้า อ่า
ปืนพกยิงแม่ง โคตรเยอะเลย
ติดเน็ตเชื่อมต่อกับสายแลนเลย ปิดปิด งอน งอน
จิ้งจอกทะเลาะกับสายแลนครับจิ้งจอกกัดสายแลน
เออ
แลนออนไลน์
ใช่อะ สายแลนที่มันมันไส้อยู่ดีก็หลุดเลยใช้ Wi-Fi ไวไฟ
ระเบิด
เลย
โอ้สตันด้วย อุ้ยเหี้ยกูเกือบตาย
อ่าโอ้
โดนควันแล้วเล็งไม่ได้ ทำไมไม่ใส่ไม่ใส่หน้ากากเหมือน Battlefield หนึ่ง
อ๋อ
ฮะ อ๋อเลย เฮ้ยอ๋อเพื่อน <laughs> sorry
ร้อย
มันจะมีคนนะ ฮัลโหล สวัสดีครับ <laughs> Victory ฮ่าอิ่มอร่อย